ไปติดตามอีกเรื่องหนึ่งครับหลังจากที่ตำรวจกองปราบปรามนะครับได้มีการสืบข้อมูลของผู้พันตึ๋งนะครับหลังจากที่ถูกพักโทษนะครับออกมาแล้วก็มีการตรวจสอบเจอว่ามีการออกนอกพื้นที่ไปโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตโดยเฉพาะที่จังหวัดจันทบุรีครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้มีการจู่โจมเข้าจับกุมผู้พันตึ๋งนะครับถึงที่พักภายในหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าฝ่าฝืนเงื่อนไขการคุมประพฤติสองข้อด้วยกันคือออกนอกพื้นที่โดยไม่ขออนุญาตแล้วก็ข่มขู่กรรโชกทรัพย์จากพ่อค้าพลอยด้วยนะครับตำรวจกองปราบปรามเข้าจับกุมนะครับนายเฉลิมชัย
ค่ะ
มัจฉากล่ำหรือว่าผู้พันตึ๋งครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาเด็ดขาดในคดีฆาตกรรมนายปรีนะลีพัฒนพันธ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเมื่อปี สี่สิบสี่ นะครับอยู่ในระหว่างการได้รับการพิจารณาพักโทษจากกรมราชทัณฑ์แต่ว่าทำผิดเงื่อนไขการคุมประพฤติครับโดยตำรวจก็จับกุมได้ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านบดินทร์รักษานะครับย่านวังทองหลางกรุงเทพก่อนที่จะคุมตัวส่งกรมคุมประพฤติต่อไปครับ
อธิบดีกรมคุมประพฤติพันตำรวจเอกนรัตน์นะคะเสวตนันท์ค่ะบอกว่ากรมควบคุมประพฤติได้คุมตัวนายเฉลิมชัยหรือว่าผู้พันตึ๋งเสนอให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์รับโทษส่วนที่ได้รับการพักเอาไว้ที่เหลืออยู่นะคะเพราะว่าทำผิดเงื่อนไขสองประเด็นคือออกนอกพื้นที่โดยไม่มีการขออนุญาตแล้วก็ยังไปข่มขู่กรรโชกทรัพย์จากบุคคลทำทีเป็นเหมือนมีผู้มีอิทธิพลค่ะเข้าไปทำสัญญาโดยไม่เป็นธรรมเกี่ยวกับการธุรกิจค้าพลอยนะคะคือไปบีบบังคับให้นักธุรกิจค้าพลอยแบ่งปันผลประโยชน์ให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีเงื่อนไขที่ว่านักธุรกิจค้าพลอยคุณต้องลงทุนเองทั้งเรื่องการขุดพลอยการเจียระไนการขุดบ่อพลอยต่างๆโดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะแล้วทางผู้เสียหายเขามีหลักฐานเป็นคลิปภาพแล้วก็เสียงสนทนาค่ะเลยไปแจ้งความกับตำรวจให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ส่วนผู้พันตึ๋งต้องโทษประหารชีวิตต่อมาได้รับการพระราชทานอภัยโทษเป็นจำคุกตลอดชีวิตนะคะและครั้งสุดท้ายค่ะได้รับการลดโทษเหลือ ยี่สิบ ปีผ่านการจำคุกมาแล้ว สิบห้าถึงสิบหก ปีถึงมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ได้รับการพักการลงโทษส่วนที่เหลืออยู่ประมาณ สามสิบสาม เดือนหรือว่า สอง ปี เก้า เดือนนะคะระหว่างนี้ก็ต้องมารายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติที่จังหวัดนนทบุรีค่ะแต่ว่าที่ผ่านมารายงานมาแล้ว สิบเอ็ด ครั้ง
ครับตอนนี้ยังเหลือ ยี่สิบสอง ครั้งนะครับกว่าจะจบหมดสิ้นการรายงานตัวก็คือ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี หกสิบเอ็ด แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องกลับไปที่เรือนจำที่นนทบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ